สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูฟองในหน่วยการเรียนรู้ โลกสวยด้วยสีสัน และวันนี้ครูฟองมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ พิมพ์ภาพสีสันจากใบไม้มาให้เด็กๆทำ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปรู้อุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ และอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีสีค่ะ ใบไม้ และกระดาษ A4 เด็กๆพร้อมแล้วไปหาอุปกรณ์กันมาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ ค่ะและขั้นตอนที่1นะคะ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษมาค่ะ แล้วก็นำใบไม้ของเด็กๆนะคะ มาได้เลย นี่ครูฟองนำใบไม้ที่มีขนาดยาวนะคะ แล้วก็พลิกด้านหลังของใบไม้ค่ะเด็กๆ แล้วก็วางไว้ใต้กระดาษนะคะ และหลังจากนั้นก็นำสีค่ะมาระบายตรงใบไม้ที่เราวางไว้เลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันเริ่มมีเส้นของใบไม้ที่เราวางทับเด็กๆสามารถใช้สีอะไรก็ได้นะคะเด็กๆอยากทำตามครูฟองก็ได้นะ แล้วเด็กๆมาลองทายกันว่าครูฟองเนี่ยจะวาดเป็นรูปอะไร ครูฟองก็ระบายไปเด็กๆก็ระบายนะคะ และก็ครูฟองใช้ใบไม้ใบที่2ค่ะ มาวางใช้ด้านหลังของใบไม้นะคะ เด็กๆ ด้านหลังมาวางไว้แล้วเด็กก็จัดตำแหน่งค่ะ หลังจากนั้นเด็กก็ระบายเหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าลายของใบไม้เริ่มขึ้นมาแล้ว เด็กๆก็ระบายไปเรื่อยๆ ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ นี่ครูฟองมีเปลี่ยนสีด้วยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าครูฟองสามารถเอาสีฟ้าและสีชมพูมารวมกันก็ได้ หรือเด็กๆนะคะ มีจินตนาการเด็กๆจะใช้สีอื่น หรือว่าใช้สองสีเลยครูฟองลองมาวางข้างล่างค่ะเด็กๆ ใช้ด้านหลังเหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ด้านหลังเนี่ยมันจะเห็นเส้นของใบไม้ชัดเจนเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ระบายไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ เลือกสีตามที่เด็กๆชอบเลยค่ะ เด็กๆพอจะเดากันได้หรือยังคะว่าครูฟองเนี่ยจะวาดเป็นรูปอะไร เดี๋ยวครูฟองมีต่อเติมด้วยนะเด็กๆลองทายดูสิคะว่าครูฟองวาดเป็นรูปอะไร มีหนวดด้วยค่ะเด็กๆแล้วก็มีตา มีเด็กๆหลายคนน่าจะทายถูกแล้วนะคะวันนี้ครูฟองวาดเป็นรูปผีเสื้อค่ะเด็กๆอย่าลืมทำงานแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งครูฟองบ้างนะคะครูฟองรอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะ